เอาละครับตอนนี้ครับ พี่อูดอุดรแล้วก็ เสียตู่ของเราครับติวเข้มเจ้าเดชพระจันทร์เป็นการใหญ่ครับตอนนี้ก็เป็นรอง 3-2 แล้วฝ่ายแดงเจ้าเดชพระจันทร์ บิวเจซีนักชกจากสุราษฎร์ธานีครับดาร์บี้แมตช์เมืองสุราษฎร์ครับตอนนี้ที่มุมก็ เคร่งเครียดกันเหลือเกินครับติวเข้มเจ้าเดชพระจันทร์ครับส่วนฝ่ายน้ำมันก็มาสบายสบายนะครับผม เจ้าจากัว เอาละครับยกที่3จะปล่อยตัวนะครับตอนนี้ฝ่ายแดงได้เปรียบ 5-4 นะครับผม เอาละครับเดชพระจันทร์บิวจีซีจากสุราษฎร์ธานีครับน้ำเงินก็จากกัววุชชิปปิ้งหรือจักรยานมวยไทยครับสุราษฎร์ธานีเช่นกันนะครับผมฝ่ายแดง17น้ำเงิน16 ปี เอาละครับดาร์บี้แมตช์เมืองสุราษฎร์เตะซ้ายเตะขวาแลกกันแล้วตอนนี้ เอาครับเดชพระจันทร์เดินเอาครับซ้ายเดชพระจันทร์เลือกฝาจากัว เอาครับ โอ้ยแต่ก้านคอเลยครับฝ่ายแดง เอาละครับ ฝ่ายน้ำเงินได้เปรียบ3-2ครับจากัวโอ้เก่งเหลือเกินครับแกมีทุกลูกเลยฝ่ายน้ำเงิน เอาเจ้าเดชพระจันทร์สดมาหลายไฟแล้วไฟนี้จะเป็นไงครับ ดูกันนะครับผม3ไฟหลังแกชนะรวดเลยฝ่ายแดง ส่วนฝ่ายน้ำเงินลุ่มๆดอนๆครับแพ้มั่งชนะมั่งแต่ผ่านมวยเบอร์มวยมาดีโอ้ย เอาละครับจากัว แทงซ้ายคาไว้ฝ่ายน้ำเงินได้เปรียบ2ช่วงตัวครับเจ้าจากัว เอาละครับเดชพระจันทร์โอ้ยโดนแข้งขวาจากัวไปอีก เอาละครับ หิวมาแล้วฝ่ายแดงว่าไง จะตีจากัวตียากหน่อยครับผม เอาครับหิวได้แต่ตีไม่ได้ครับฝ่ายแดงเจ้าเดชพระจันทร์ ฝ่ายน้ำเงินได้เปรียบ5-3ครับจากเจ้าจากัว เดชพระจันทร์เตะซ้ายเตะซ้ายโอ้ยจากัวแทงขวาสวยงามครับดอกนี้ เอาครับเดชพระจันทร์ต่อยซ้าย ทำท่าจะหมดมุกแล้วเหมือนกันครับฝ่ายแดงครับเราเอาลูกไปมาแก้ครับตอนนี้ เก่งเหลือเกินครับเจ้าจากัวยอดเอสจากสุราษฎร์ธานีรายนี้นะครับผมเอาครับเดชพระจันทร์บิวเจซี่ เดินต่อครับ ฝ่ายน้ำเงินได้เปรียบโอ้ย3-1ตอนนี้ฝ่ายน้ำเงินได้เปรียบ3ช่วงตัวนะครับผม เอาละครับ ฝ่ายน้ำเงินได้เปรียบ4ช่วงตัวครับเจ้าจากัว เอาครับเจ้าเดชพระจันทร์ช้าไม่ได้แล้วนะครับผมไม่ทันรถทันเรือครับผมซ้าย โอ้โหนอกในชัยโยเลยครับเจ้าจากัวฝ่ายน้ำเงินเอาครับเดชพระจันทร์ โอ้สู้ไม่ได้ด้วยประการทั้งปวงเลยครับ ฝ่ายน้ำเงินเจ้าจากัวได้เปรียบ5ช่วงตัวครับตอนนี้เอาละครับเจ้าเดชพระจันทร์เดิน แข้งขวาติดบังซ้าย เอาครับโอ้โห สายเลือดดีเหลือเกินครับฝ่ายน้ำเงินลายนี้ครับน้องชายเจ้าเฟอร์รารี่ เอาละครับบนล็อกมีแต่ปรบมือให้แล้วตอนนี้ฝ่ายเจ้าจากัว เอาละครับ เอาครับเดชพระจันทร์บิวเจซี่ มีแต่หมัดเท่านั้นนะครับที่จะพลิกเกมได้ดูทรงแล้วซ้าย เอาครับ นอกในชัยโยเลยครับผม เอาครับเหลือ20 วินาทีครับตอนนี้ฝ่ายน้ำเงินได้เปรียบ8ช่วงตัวนะครับเจ้าจากัวเอาครับเดินต่อครับลากแข้งซ้ายเตะซ้ายเอาละครับ ท่านลองจะเฮหรือเปล่าลุ้นกันครับเจ้าเดชพระจันทร์บิวเจซีฝ่ายแดงต่อยซ้าย โอ้ยแข้งขวาของเจ้าจากฟ้าโอ้ย เอาละครับเจ้าเดชพระจันทร์แกว่งเป็นลูกตุ้มแล้วตอนนี้ซ้ายโอ้ยขวากับซ้ายได้กัน เอาละครับ ยอดซุปเปอร์ครับเจ้าจากัวลายนี้เก่งจริงๆหมดยกที่3นะครับผมสวัสดีครับ เอาละครับยกที่5ปล่อยตัวครับตอนนี้ฝ่ายน้ำเงินเจ้าจากัวเป็นต่อ100 ละบาทนะครับผม เอาละครับ เดชพระจันทร์บิวเจซีว่าไงครับหมัดเท่านั้นครับที่จะพลิกเกมได้ครับ ต้องนับ8อย่างเดียวครับทรงนี้นะครับผม เอาครับเดินต่อก็จะเดชพระจันทร์บิวเจซี จากัวตั้งรับจับทาง เอาครับเสียงเฮเสียงฮาบรรยากาศไม่มีแล้วครับตอนนี้ก็รอสิ้นเสียงระฆังเท่านั้นครับ ดูว่าเจ้าเดชพระจันทร์จะสร้างปาฏิหาริย์ได้หรือเปล่าตอนนี้ โอ้ย สมกับเป็นน้องชายยอดมวยเลยครับเจ้าเฟอร์รารี่จักรยานมวยไทยว่าเฟอร์รารี่แฟร์เท็กซ์นะครับผม เอาครับจากว่าดิดเบรกไว้ เอาครับเดชพระจันทร์ต่อยซ้ายเตะซ้าย ต้องนับต้องนกอย่างเดียวครับเจ้าเดชพระจันทร์ เอาครับหมัดซ้ายซ้ายซ้าย เอาครับมีพี่เลี้ยงอยู่2 คนที่เชียร์ตอนนี้ครับที่บนล็อกนี่เงียบกริบเลยนะครับผม เอาครับเจ้าจากวนนักชกรูปหล่อจากสุราษฎร์ธานีครับผิวขาวปากแดงครับผม ฝ่ายน้ำเงินก็สุราษฎร์ธานีเช่นกันครับแต่ผิวคล้ำ คมเข้มก็อีกแบบหนึ่งนะครับผม เอาครับจากวนเตะขวา เอาครับเดชพระจันทร์ตัดสนามให้แคบลงแล้วก็ซ้ายไม่โดนนะครับผม เอาครับยกที่5ของมวยคู่ที่3คู่รองน้องคู่เอกรอบแรกวันนี้นะครับผม โอ้โหจัดมาว่าจะสูสีคู่ขี้ครับ3ยก15ช่วงตัวเลยนะครับผม ดูครับเก่งไม่เก่งดูเอาเลยครับฝ่ายน้ำเงินลายนี้ครับผม โอ้ยโดนหมัดซ้าย เอาละครับเดชพระจันทร์ขยันเหลือเกินครับ ที่มาตีเอ้า โดนขั้วหัวใจลงไปกองอันเฮเลยครับทรงนี้ เอาครับหันมามองพี่เลี้ยงตีนะครับเซียวเดชพระจันทร์บิวเจซี เอาละครับเดินต่อครับ ครับเจ้าจากัวก็ไม่เป็นเป้านี่ครับถอยตั้งรับจับทางที่เบรกไว้อุ้ยโดนซ้ายเต็มลำตัวเลย เหลือ50 วินาทีครับตอนนี้ ครับ รอสิ้นเสียงระฆังยกสุดท้ายเท่านั้นนะครับผม ก็ไม่น่าจะมีปัญหาใดๆ ทั้งสิ้นครับ เทรนเนอร์ก็สั่งเร็วๆ เร็วๆ ครับฝ่ายแดง นักมวยก็บอกไม่ไหวแล้ว ครับ จากัวร์ สบายสบายแบบเบิร์ดๆ ตอนนี้ต่อยไปผิวปากไปก็ว่าได้นะครับผม ล้มไม่ล้ม ล้มไม่ล้ม ไม่ล้มนะครับผม มาแล้วก็เจริญเงินเดินผ่านหน้าคองเจริญเงินนะครับผม นี่มาแล้วก็เจ้าเจริญเงิน หมดยกสุดท้ายเสียทีนะครับผม โอ้ ขาดยกม้วนเดียวจบเลยครับ หมดยก 35 ช่วงตัวครับผม มวยเหลือเชื่อครับคู่นี้ครับผม ราคาแดงก็ดีมาก ขึ้นมาเสมอแดง แดงมาต่อด้วยซ้ำไปครับ เอา กรรมการเก็บไปคะแนนแล้วก็ชูมือให้ใครลุ้นกันนะครับผม ไปที่ 2 ผ่านมาครับ ไปที่ 3 ผ่านไปก็ชูมือให้ฝ่ายน้ำเงินเจ้าจากัวร์ จักรยานมวยไทยจากสุราษฎร์ธานีครับ วัย 16 ปี เป็นฝ่ายชนะคะแนนไปเมื่อครบ 5 ยกครับผม สวัสดีครับ